สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิภาพรพุทธนุกูล ชื่อเล่นชื่อบีค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ปัจจุบันอายุ สามสิบเก้า ปี จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรี สาขาการบริหารธุรกิจเกษตร จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก จังหวัดชลบุรีค่ะ และจบปริญญาโท สาขา พัฒนาการเกษตร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ สำนักงานเกษตรอำเภอเทพาค่ะ ปัจจุบันก็บรรจุเข้ารับราชการมาแล้วเป็นระยะเวลา แปด ปีค่ะ ในฐานะที่บีเป็นเกษตรตำบลท่าม่วง ที่มีเขตการปกครองแบ่งออกเป็น สิบสี่ หมู่บ้าน มีพื้นที่รอยต่อระหว่างอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี และอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา นอกจากนี้ยังมีบทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบโครงการระบบส่งเสริมการเกษตรอื่นๆ ได้แก่ หนึ่ง โครงการส่งเสริมการเกษตรระบบแปลงใหญ่ แปลงใหญ่ในความรับผิดชอบในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการแปลงจำนวน สอง แปลง ได้แก่ แปลงใหญ่กล้วยอำเภอเทพา และแปลงใหญ่ข้าวบ้านกระอาน และสนับสนุนกิจกรรมของแปลงใหญ่ยางพารา ซึ่งมีการยางแห่งประเทศไทยสาขาเทพาเป็นผู้จัดการแปลงอีกจำนวน ห้า แปลงด้วยกันค่ะ การพักชำระหนี้เกษตรกร และการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรระดับอำเภอ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร ผ่านกองทุนหมุนเวียนเพื่อการกู้ยืมแก่เกษตรกรและผู้ยากจน เพื่อให้หลุดพ้นจากปัญหาหนี้สิน ปัญหาการเอารัดเอาเปรียบจากเจ้าหนี้ สี่ การขับเคลื่อนเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer เกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer เป็นบุคคลที่มีความสามารถและความเชี่ยวชาญด้านการทำการเกษตรสมัยใหม่ ซึ่งสามารถพัฒนาเป็นจุดต้นแบบทางด้านการเรียนรู้ให้แก่เกษตรกรที่มีความสนใจ ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการตลาดสมัยใหม่ มีการประชุมกำหนดแนวทางร่วมกัน ติดตามการทำงานผ่านเวทีประชุมเครือข่ายสปก.แปลงใหญ่และ Young Smart Farmer ติดตามให้คำแนะนำร่วมกัน เยี่ยมเยือนสมาชิกกลุ่ม และเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกร ยุวเกษตรกร และบุคคลที่สนใจในพื้นที่ ตลอดการทำงานที่ผ่านมา บีมีทั้งปัญหาและอุปสรรคที่ต้องใช้การแก้ไขปัญหาหลากหลายรูปแบบวิธีที่แตกต่างกันไป แต่ด้วยอุปนิสัยส่วนตัวที่เป็นคนชอบยิ้มแย้ม หัวเราะเก่ง ร่าเริงแจ่มใส ซึ่งถือเป็นเครื่องมือที่ไม่ต้องใช้เงินซื้อ ทำให้การประสานความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และเกษตรกร สามารถสร้างการรับรู้และเข้าถึงบุคคลอื่นได้ง่ายขึ้น เมื่อเกิดปัญหาจึงใช้ความสามารถของตนเองช่วยเหลือและเป็นผู้ประสานงานที่มีความอดทน เสียสละ มีน้ำใจต่อผู้อื่น รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบ ให้บริการแก่ผู้มาติดต่องานด้วยความเสมอภาค จึงถือเป็นจุดเด่นที่จะทำให้การทำงานสำเร็จลุล่วงง่ายขึ้นค่ะ แนวทางในการทำงาน กระบวนการทำงานโดยพิจารณาจากบริบทชุมชน อาชีพพื้นฐาน และความต้องการของเกษตรกร วิเคราะห์ศักยภาพ จุดอ่อน จุดแข็ง โอกาส และอุปสรรคของกลุ่ม และวิเคราะห์ปัญหาร่วมกัน ตัวอย่างความสำเร็จได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาเกษตรกรรายย่อย สู่การสร้างเครือข่ายความเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพบ้านนิคมเทพา จากจำนวนสมาชิกแรกเริ่ม สามสิบ ราย เกิดการเรียนรู้และมีส่วนร่วมในการพัฒนาการเกษตรอย่างยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สอง การส่งเสริมการปลูกพืชสมุนไพร และการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรแปรรูป กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรแปรรูปสมุนไพรบ้านโคกกอ จากศูนย์เรียนรู้สมุนไพรประจำหมู่บ้านบ้านโคกกอ ซึ่งถือเป็นแหล่งเรียนรู้และรวบรวมพืชสมุนไพรของชุมชน มีปราชญ์ชาวบ้านเป็นผู้มีความรู้ในการถ่ายทอดแปรรูปสมุนไพรในท้องถิ่น เป็นผลิตภัณฑ์ชนิดต่างๆ สร้างอาชีพและรายได้ให้แก่เกษตรกรอย่างยั่งยืน ความภาคภูมิใจที่ผ่านมา คือการทำงานในพื้นที่ และปฏิบัติงานภายใต้นโยบายโครงการของรัฐ การได้เห็นซึ่งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขของเกษตรกรทุกครั้ง นั่นถือได้ว่าการทำงานในครั้งนั้นได้ประสบความสำเร็จไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลืออีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการต่อยอดให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนต่อไป ขอบคุณค่ะ